สวัสดีค่ะพี่น้องปาดปาดปาดเขาอยู่กับนางเงือกกับพี่น้องครับไม่สุดนางเงือกโอ้โอ้โอ้ตายตาย <laughs> standby ล้อขึ้นเวทีพี่น้อง เอ้ยสุดอลังการมากเลย
พระอภัยมณี
อ่า
พระอภัยมณี
เออ
เงือกสิขอหอมทางกับเจ้า พี่เสียงบ่มีแหม่
เออเอาซ่อมคอซ่อมคอน้ำอุ่นน้ำอุ่น
กินแล้วว่ากี่
กินไป เออโอ้ยเป็นกำลังใจให้เพื่อนได้ด้วยพี่น้องเสียงหายมา3 มื้อแล้ว <laughs> ท่าล่างถ้วยบ่ อีหยังไหนอีหยังไหนอีหยังไหน
ให้มานี่ได้ดิ
มาไหมวันนี้ ชุดหนักไหมอ่ะ
หนักมากเลยค่ะ
จริงเหรอ
เนี่ย
อลังการค่ะ
เห็นว่าหนูต้องยืนอยู่จังสีตลอดเวลาเพราะว่าไอ้ซูดมันบึมลง
อ๋อเพราะไอ้ชุดมันแบบได้ทรงแบบนี้ เอ๊ะอลังการแฮงพี่น้อง สวยงามสวยงามใส่ชุดนี้มา3 วันแล้วใครที่ดูในกลุ่มปิดก็จะเห็นนะคะพอดีทางช่องบริไทยลงเพราะว่ามันเป็นลิขสิทธิ์เนาะพี่น้องแต่ว่ามารอรุ่นมื้อนี้สิเอาลงบ่ สิยอมลิขสิทธิ์เพื่อให้พี่น้องได้ดูโชว์จะโปรโมทโชว์เนาะพี่น้องเนาะแต่ว่ามีหลายๆช่องก็เอาลงไปบ้างแล้วเนาะพี่น้องฝากติดตามฝากให้กำลังใจทีมงานสาวน้อยลำเพลินโชว์เด้อพี่น้องทุกๆช่องยูทูบเบอร์ที่เป็นลำเพลินโชว์ Official เนาะพี่น้องเนาะแล้วก็เป็นลำเพลิน Official สำหรับสาวน้อยเพชรบ้านแพงDNA เดียวกันเนาะพี่น้องฝากสนับสนุน support ทั้งสองวง เนาะอยู่ภายใต้ บอสคนเดียวกันเนาะพี่น้องค่ะ ตอนนี้ให้ภาพบรรยาย <laughs> Relax relax
บ่กล้าตีงย่านล่ม
ยันลมมากาติง ฟาดหัวแบบโอ้คือดวงจันทร์เอาดวงจันทร์มาไว้บนหัว หางปลาบ่ขี้ปลา ผู้ใดออกแบบชุดเนี่ย
เหาะจากขอบคุณชุดจาก
จาก
ห้องชุดธีรพลค่ะ หรือว่าพี่แบงค์ของเรานั่นเองนะคะ
อ่า
ผู้ใดสนใจชุดแฟนซีหรือว่าชุดออกงานต่างๆ แบบ เวอร์ว่าอลังการแบบไปแข่งหรือว่าใส่โชว์เอียนสีสามารถติดต่อไปได้ค่ะ
อ่า
ห้องชุดธีรพลนะคะ
อ่า
ธีรพลสุริยวงศ์ค่ะ นี่ ชุดนี้
ใส่เบิ่งเอา
เพื่อนตามหาคนหลอกหน้าเงียบค่ะ
นี่
ตัดให้หนูเลยฟรีฟรี
ตัดฟรีป่ะนี่
ฟรีฟรีเลยค่ะ
มา
ตัดให้หนูฟรีๆเลย
เอ เอาโปรโมทให้เพื่อนเนี่ยได้ฟรีตัวนี้
ขอบคุณหลายๆค่ะพี่แมนห้องชุด
เออธีรพล
ต้องแมนถ้าต้อง ทักไปสอบถามได้ค่ะ
เออ
ส่วนมีหลายแบบมีแต่แบบงามๆค่ะลุกขึ้นก่อนนะคะเดี๋ยวหนูยังยาก
เออป้าไป standby ค่ะพี่น้องคะให้น้องไป standby ป้าฝากเป็นกำลังใจให้ทีมงานเขาด้วยนะพี่น้องเด้อ สำหรับ ผู้ใดอยากตัดชุดก็ติดต่อไปได้เลยนะคะ ห้องชุดธีรพลนะคะที่น้องแจ้งไป นี่แม่ปานซอย ไปหอบหางยัง ไปแล้วนางเงือกของเขา ฝากเขาไปเบิ่งเพลงเทิงบาปเทิงคิดฮอดของนางเอกมิวรัชดาพรนางยักษ์ของเขานี่แหละพี่น้องฝากเขาไปเบิ่งได้เด้อหนึ่งยอดวิวหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจเนาะพี่น้องค่ะพากันเขาไปเบิ่งให้ได้ หนึ่งมาแรงนะพี่น้องเด้อเป็นกำลังใจให้ทีมงานเขา ขอบพระคุณทุกท่านที่คอยเชียร์คอย support มาตลอดนะคะพี่น้องเด้อ โอ้ยเพลงนี้ มันติดลิขสิทธิ์บ่เงื้อพี่น้อง คันมันติดลิขสิทธิ์ก็สิขออนุญาตปิดเสียงเด้อพี่น้องค่ะ อ่ะเขาส่งนางเงือกขึ้นฮอดหม่องแล้ว <laughs> เออคน lip sync lip sync พี่พาอภัยกับมัน นางยักษ์อยู่ทางใดเนาะเพิ่นไป standby อยู่ไส เดี๋ยวแอดมินก็สิออกหน้าฮ้านเดี๋ยวพาไปส่องเบิ่งหน้าฮ้านจักหน่อยเนาะพี่น้องเนาะ สะออนสุดนางเงือกสนอกว่าก็เลยได้ยินเสียงเพิ่นกำลังซ้อมคอ เลยได้เปิดกล้องยางออกมาถ่าย โอ้โห อะไรเนี่ยอะไรเนี่ย หนักไหมอ่ะมันหนักไหมไม่หนักเหรอ
ไม่หนักแต่ว่ามันต้านลม
มันต้านลม
เราต้องใช้แรงมาก
โอ้ออกแรงแบบมากเลย
ครับ ถ้าวันไหนลมแรงๆเราต้านไม่ไหว
เออแค่จังใดบัดนี้มือลมแรง
ยืน
เกรงเอาเกรงเอา
ยืนยืน
<laughs> เกรงให้สุดสู้สู้สู้ อัน นี้เป็นยังเนี่ย เออเออคือ พระสนมพระสนม นั่งรอกันแล้ว อันแนวอันนี้เนี่ยมันสูงมันใหญ่พี่น้องอันนี้ มือนั่นลมแห้งๆเนาะโอ้ยว่าแม่นคนสิลมพี่น้อง ทีมงานเฮาก็สู้ชีวิตเติบอยู่เด้ หนาหัน
ทุกกำลังใจ ขอบคุณครับขอบคุณที่เป็นกำลังใจ ให้กับพวกเราสาวน้อยลำเพลินโชว์และน้องโซเฟียแฟนเพลงพี่น้องผู้ทรงเกียรติครับในช่วงเวลาต่อจากนี้สาวน้อยลำเพลินโชว์ครับนำพามิตรรักแฟนเพลงมาพบและสัมผัสกับอีกหนึ่งรูปแบบการแสดงและ
น้องจากตอนนั้นตาน้องยิ้มน้องสายตามองใส่ขีดคนมันสุดยิงสองตาสิ่งแนมมันทะลึงสายละแดงหลักซึ่งเหมือนดาวดังคนสารมาคนหยังบ่โอข้างสารมาคนหยังบ่โอข้างมันก็คือคนละอีนางกับตายหากลาให้มาทั้งจอ
สาวหน่อยลำเพลินโชว์ พาพี่พาน้องเข้าสู่รูปแบบลำเรื่องต่อก่อน โอ้พังเอ๋ยในตอนนั้นนั่งผีเสื้อสมุทรเจ้า เข้าออกแถวหากินผู้ฟังเอ๋ยมาเห็นองค์ภูมินกระหักแพงพระองค์ไทย เอาพระอภัยมณีมาเน่าอย่างเป็นผัวอยู่ทำไงซะแล้ว